อย่ารีบปฏิเสธกับสิ่งที่เรายังรู้จักไม่มากพอ เพราะมันอาจจะหมายถึงโอกาสเดียวแล้วก็โอกาสสุดท้ายในชีวิตของคุณก็ได้ สวัสดีค่ะ อ้อนเกวลินคอตแลนด์ค่ะ เอ่อล่าสุดได้มีโอกาสคุยกับน้องคนหนึ่งนะคะ คือตอนนี้คุยกับใครก็จะเป็นเรื่องเดียวกัน ถ้าคุยเรื่องงานนะคะ คือตอนนี้ว่างมากเลย <laughs> คือเงียบอะตลาดมันเงียบ เขาแทบจะไม่ได้ขายใคร แม่ค้านั่งมองหน้ากัน สิ่งที่เหมือนกันสองคนนี้ก็คือเขาค้าขายแล้วเขาก็มีหน้าร้าน พอพี่อ้อนฟังแบบนั้นพี่อ้อนก็กลับมาถามตัวเองเนาะว่าแบบ เอ้ย เราเราแย่แบบเขาไหม ก็ไม่นี่หว่า มีคำคำหนึ่งจากรุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งพี่อ้อนฟังแล้วเนี่ย พี่อ้อนมีความรู้สึกว่า พี่อ้อนชอบอ่ะ มันใช่เลย เขาบอกว่าต่อให้เศรษฐกิจไม่ดี เงินก็ไม่เคยออกนอกโลก แล้วเงินอยู่ที่ใคร มีคำคำหนึ่งที่อ้อนบอกเลยว่ามันมันใช่อ่ะ ก็คือคำว่า disruption disruption คือถ้าจะแปลตรงตัวแล้วแบบเข้าใจเลยนะ ถ้าไม่พัฒนาก็เท่ากับถอยหลังอะประเด็นคือคนส่วนใหญ่จะชอบให้มันเกิดก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน พอไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงก็ไม่เปลี่ยนตัวเอง ซึ่งบอกเลยนะคะว่าในยุคนี้ถ้าต้องการประสบความสำเร็จหรือต้องการร่ำรวย หรือต้องการมีเงินมีทองมากขึ้นในในยุคการทำงานตอนนี้ คุณต้องเปลี่ยน และต้องกล้าที่จะเปลี่ยน และก็ไม่กลัวที่จะเปลี่ยนแปลง อะไรที่เป็นกุญแจประสบความสำเร็จของพี่อ้อน พี่อ้อนมองว่า timing สำคัญ กับคำว่าโอกาส พี่อ้อนเป็นคนเจอสองคำนี้บ่อยๆ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะพลาดที่จะประสบความสำเร็จ หรือจะได้ของดีในชีวิตจากคำสองคำนี้ คนส่วนใหญ่ชอบคิดเยอะ อันนี้คือคีย์ที่พี่อ้อนได้รับมาทั้งชีวิตเลย จริงๆแล้วพี่อ้อนมองว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคของคนในยุคนี้ ไม่มีใครออกจากบ้าน ทุกอย่างต้องอยู่ในออนไลน์ อยู่ที่บ้านก็สามารถได้เงิน ณ วันนี้ไม่มีใครไม่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ แน่นอนทุกคนอยากมีรายได้ที่มากขึ้น พี่อ้อนบอกเลยว่ามันสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คือ มันมีโมเดลอะไรบ้างที่มันสามารถลงทุนต่ำๆหรือลงทุนน้อยๆเราได้ผลลัพธ์เยอะๆ พี่อ้อนเจอเครื่องมือนั้นแล้ว สุดท้ายพี่อ้อนอยากจะ ให้กำลังใจนะคะ พี่น้องชาวไทย ทุกๆคนต้องบอกว่า New Year New Life อย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลง ให้กลัว กับ สิ่งเก่าๆ ที่ตัวเองทำ อยู่แบบเดิมๆที่ไม่มีผลลัพธ์ใหม่เลย อยากจะบอกว่าอย่าสิ้นศรัทธากับตัวเอง อย่ารีบปฏิเสธกับสิ่งที่เรายังรู้จักไม่มากพอ เพราะมันอาจจะหมายถึงโอกาสเดียวแล้วก็โอกาสสุดท้ายในชีวิตของคุณก็ได้ New Year New Life อยากจะชวนทุกคนมามีชีวิตใหม่ด้วยกัน พวกเราพร้อมค่ะ